ไม่มีใครใช่ไหมเนี่ย จะขยับแล้วนะ ขยับแล้วนะ โอ้ยเหนื่อยจังเลย สวัสดีจ้าฝนฟ้าอากาศที่นี่พิพิธภัณฑ์ฝนฟ้าอากาศนะจ๊ะหนูคือหุ่นขี้ผึ้งหนูบีกมลาสน์ เอียดศรีชายจ้าเหงาเบื่อเซ็งจังเลยอ่ะที่นี่ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวเลยค่ะอย่างว่าเนาะโควิด -19 ยังไม่สงบคนเราก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่บ้านก็ดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าช่วงนี้ยังคงมีฝนตกอยู่ด้วยนะคะเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ตกหนักได้ในบางแห่งนะคะเตือนประชาชนพื้นที่เสี่ยงภัยระวังน้ำท่วมฉับพลันกันไว้ด้วยค่ะ ลุงขยับได้แล้วไม่มีใครเห็นหรอกตอนนี้ เอาละค่ะระหว่างนี้ไปดูกันต่อนะคะที่บอกว่าฝนตกหนักบางพื้นที่จะเป็นที่ไหนบ้างค่ะเริ่มจากภาคเหนือก่อนนะคะในวันพรุ่งนี้ภาคเหนือฝนตก 40% ของพื้นที่ค่ะตกได้ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางน่านตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก 60% ของพื้นที่ระวังฝนตกหนักที่มุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางฝนตก 40% ของพื้นที่ตกได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและนครปฐมภาคตะวันออกฝนตก 60% ของพื้นที่ค่ะระวังฝนตกหนักที่สระแก้วระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝนตก 30-40% ของพื้นที่ตกตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นลมมีกำลังอ่อนค่ะทะเลคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูง 1-2 เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ค่ะ และในวันนี้ 19 กันยายนเป็นวันพิพิธภัณฑ์ไทยค่ะถ้าเป็นไปได้เนี่ยหนูบีก็อยากจะขอเชิญชวนเนี่ยยังไงเนี่ยก็อยากจะให้มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันบ้างนะคะก็ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือกันบ่อยๆมาเที่ยวกันนะคะอยากจะให้มากันเยอะๆค่ะจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นไทยของเรายังไงล่ะคะอุ๊ยรู้สึกว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาขอตัวทำงานต่อนะคะสวัสดีค่ะ เอ้ยเบื่อแล้วท่านี้ไม่เอาดีกว่า อุ้ยไม่เอาท่านี้ก็ไม่เอา